ขึ้นได้ เห็นว่าล่ะ กับกับหมูดูดก็สิใส่เรือมามันของของเฮาตายเฮ็ดตายโต ยกบ่ได้เด้เพิ่น มันยกขึ้นได้เรือวื้อ
รัดรัดเอาอันเอาเอาเนี่ยเลี่ยงกันนะรัด
เฮ้ยซอ
เดี๋ยวเสาเดียว
บ่เอาพาเลทเลี่ยงกันนะมันสิฮอดไส เอาเลทสามพาเลทมาเลี่ยงกันมันก็สิปัวเลย ถึงไหมก่อนยกมือก่อนบ่บ่หันทางนี้ทางนี้
ปูเด้อ
ทางทาง
เราออกคู่เดียวอยู่เด้อ
เฮ็ดสูตร
ดึงก็ลงตาม
อ่า
ดึงก็ลง
อืม
เอาเอาก่อนเอาก่อน
นั่นอยู่นู้นก็มีไม่ใช่เหรอ
ฮะ
นู่นอยู่นู้นก็มีอีก
มันต้องเหลือมันเก่าอันน่ะ
ป๊าด
จะมาเอา
โอ้
ม้วนขาม้วนขา
มันติดกล่อง
เดี๋ยวจัง
นี่ละเอาขึ้นห้อง
มามารัดพัด
ยกมาแล้วยกมา
ยกมา
ยกมาห้องนี่ บ่อันซุ่มบนเดียไหมซุ่มบนเดียไหม
พูน่ะอีก
โอ้แดดฮ้อนแห้งครับพี่น้อง
ห่อนกับพากันพาดีเลย
จะโมงจะโมงแล้วนี่จะโมงแล้ว
อย่าไปถามมัน
ฮะ ป้าสี่โมงแรงมาแดดครับเห็นปะ
แดดเนี่ย
ครับครับ
ปาดปาดปาดฟังเลย
ว่าถ้าว่ามือแรงมันสิน้ำลงมา
ต้องใส่มือแรงฝนสินำละมั้งพี่น้อง เอ้ย ตาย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 อะไรก่อน
แต่ซ้ำสี่โมงหั่นล่ะ แต่ตอนหนึ่งเวลาตอนหนึ่งมันยังเร็วก็จะตาย
เวลาเร็วๆพี่น้องเลยเรียบบ่น้องมือนี่
นั่งก้มเฮ็ดงานข้าวเดี๋ยวเอาเที่ยงก่อนว่าบ่ฮู้จักว่าฮอดแต่เวลาเที่ยงเวลาหยังจนว่าเขาสิเข้างานเขาเจ้าของ
ก็มาเรื่อยช่วยกันเหรอ <coughs> มาเรื่อยบังอยู่เนี่ย
เมียนเขาตายไปนี่แหละ
ออกออก จานแค่นั้น มันจะแข็งดูดี
หาแนวมาลงนี่นะไปหยังเลย
ไว้ไปใส่กูใจเมียเนี่ย
โดนโดนเอาแนวมา
ว่าหันก็ยังสิบัง
เออมา ดุน อย่าซักซะ
ใช่ไหมนุชสีไม่ดีมันจะเอาสิไรครับ
ปลามันดึงแต่ปลามันหลุดเอ้
เออ
เดี๋ยวฟังมันเอาลูกเดี๋ยวปูแล้วก็ลงเอาและล่ะปล่อยมัน
ยไปไหนไป
ฟังแม่งก็ตัวนี้ ปูก็ลงเอาละ ที่ลงน้ำปูไว้สั่น
สีกะเลี้ยงอยู่
เออฝนตก
เออ
ได้ได้ได้ ได้นั่นอันนั้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อน
มันอันนี้ในแผ่นมันดุน แผ่นเตียวหันมือดุนลุงไว้เอาใส่ละ
ไหน
แผ่นตะปูหันไหม
ไม่ที่มันมีตะปู
นู่นนู่นนู่นพัดทิ้งข้างนั้นมา
เอามาใส่นี่ก่อนยังบ่อัน
มีที่นั่ง
ขวดน้ำ
ไม่ใช่เดี๋ยวล่ะ
มีที่นอน
ลูกอยู่ว่าสัตว์ที่หาอยู่บ่เห็นเอามือของ
อันนี้ออกได้ไหมเอออันนี้ออกก่อน อันนี้ออก อันนี้ออก
A few moments later.
ช่างทำบ้าน ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ ทำบ้านน็อกดาวน์
ที่นอกจากของนี่
<laughs> ช่างทำบ้านน็อกดาวน์ใครสนใจทักมาเลยนะคะ <laughs> ช่างฝีมือ
สถาปนิก
<laughs> ไม่ใช่สถาปนิกนะคะ สถาปนิก นั่นแหละเอาตรง โอ้ยตรงไม่ถึง นี่ไงเอาฝาใหญ่ ตัดใหม่ ตัดใหม่ เอาตรงไปเลยไม่ต้องขวาง
กูจะเอาคือเสียไล่นี่วะ เราเอาเดี๋ยว นึกได้ยังไงกับองค์สันละเนาะมันง่ายไหม มันยังยากเลย ภาษา นั่น
เอ็นพอดีไหมเออ
แม่นบ่ล่ะ นี่พอดีตัวหนึ่ง เห็นบ่
เออเออ สถาปนิก
เป็นยังไงมันยาก
อะไรมันง่ายก็ทำไป
นั่นไง
อืม อีกสองสามวัน
ลุงสาซะล่ะ หัวลุงสา เดี๋ยวดิ
เอาไปเอาไม้มาอีก
ฮะ
ไม้ อืม พอยัง สถาปนิก ใกล้ความจริงแล้ว นี่ไงเอามาวางข้างนอก นี่ไหม ยกออกมาเลยมาตั้ง จะได้ยกให้ทีละไม้ อืม โอเค เอามีดปาดมีดปาด มีดมา
นี่สีแล้ว มือสีให้แล้วเลยมือนี้
อืม เออ
วันศุกร์เอ้ยวันเสาร์หน้าสิได้มานอน
เอาเร็วๆเอามีดมาปาดดิไม่ปาดจะ
หืม
มีดแกะเลย อ่ะโอเค โอเค ใกล้ความจริงแล้ว กระท่อมน้อย ลอยนาง
ไม่นี่แผ่นละสิบบาทพี่น้อง
โอ้
ไม่ยางแต่ว่าเขาเจ้าใส่บางอย่างดีเลย ไม่ยาง เนื้อไม่เนื้ออ่อนแต่ว่าตอกง่ายแล้วก็เรียบร้อยดีดีเวลาเราแอมนี่แบบสนิทเป๊ะเป๊ะ แต่ว่าช่วงบนนี่สิเฮ็ดเป็นปั๊มสิไปเฮ็ดเป็นอัน ช่องลม ก็เลยตีห่างเนี่ย ให้ลมมันเข้า
อยู่หันให้มันโดดโดดเดียว
ว่าแกโดนหลาย
ได้บ่
ได้อยู่มันดิ้นอยู่ ที่ล้มได้อยู่บ่ละบาด
บ่ได้บ่ได้กินข้าวแลงเด้
ได้อยู่ดอกไปที่ข้าง
เดี๋ยวดุนไปซื้อข้าวเดียว
โอ้โคตรเสียงเลยอ่ะ
โอ้ย ร้านนี่มันปิดนี่ว่า อ่ะพี่น้องลุ้นกันได้บ่ หาปลากินแลงก่อน มื้อนี้มาเฮ็ดเถียงนา วันแล้วดอกพี่น้องได้ปูพื้นอย่างเดียว โอ้บรรยากาศ หึหึ พี่น้องบรรยากาศ
ล่างเอาตัว
อืม โอ้ ตัวพอต้มบ่มึงดู อย่าพอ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 
สองสาม
เดี๋ยวมันสิยุงมันสิยุงอย่าพอประตูอย่าพอ
จังไดมันเดียว ปวดวิธีไหนวะ
โอ้ปลากำลังตัวงามๆเลย
บ่เป็นที่ปวดปลา
รถปวดปลาแม่
ปวดเด้อปวดบ่ได้
ล้างกาดดิ
สีกแม่งรถ
จะไปไหลไปหันละ
คนบ่เห็นหงปวดปลา
สามสี่ตัวอยู่นะ
หลายอยู่หลายตัว หัวใหญ่มึงปวดมันอีกกูถือให้
เดี๋ยวมันจะยงสิ
เวลาตอนนี้ก็เกือบหกโมงแล้วมั้ง
ดึงจะพา
ปวดตัวใหญ่อยู่แม่บัดได้แค่ตัวใหญ่มันอยู่ใต้นี้
บรรยากาศพี่น้อง
นี่เด้ตัวนึง เหม็นที่หมายเลย
เอาบุ้งมาเหม็น
บุ้งเน่าให้ลูกเอ้าปูมาปลดยาปลดบ่เป็น ออกออกให้ปูปลด คนตัวนึงอีเล็ดอยู่
นี่มันมันเอาตัวนี้ออกนะเอา
เออ
ได้ปนเอ้ยได้แกงอยู่มั้ง
ต้มได้ต้มเลย หลายตัวอยู่คนทั้ง
บดแล้วดุนไปซื้อไปซื้อทานนะดุนเด้อ
เดี๋ยวจะฟังให้มันแล้วกัน
เดี๋ยวเอาดังพวกนี้
ให้มันลงอีกรอบนี้กัน ว่าเทียดปลาแล้วบ่ดุนมา
ฟืนก็ไม่ได้หลักดังฟืนก็ได้
เจ้าอยู่ใส่
ไม่นี่
ไม่อยู่ใส่
ไม่มือได้ไม่แห้ง
มองไม่อยู่
นี่เดี๋ยวอยู่ค่ายนี่ก็ได้
โอ้บ่แต่เฮ็ดเวียกติบ่ใส่เวียกใส่งานติเสียดายมันตัด
ไอ้ซุ่มมันไอ้ซุ่มมัน
คือการอันมันพอโอ้ยแก้มอย่าหาเรื่องลูก
มาแก้
ปุ่นอยู่ข้างหลัง
น้ำเลิกขึ้นอย่างนี้ดิ
ไปล้างพุ่นละ
มีผู้เอาเด้อสิบอกสลายจากงามหลายบอกให้ใส่เกือบฟองน้ำปวดเพิ่นใส่รองเท้าพละพุ่นมารองเท้าอันนั้นนั่นเพิ่น
จะใช้จิตเทียงนะ
แม่นอยู่ดอก ปวดบ่เป็น
เสียงเขียดไหม
แมงอย่างเดียวล่ะ
บรรยากาศพี่น้องเลย
บ่ได้สีดอก
แดดลมลมตก
เจ้าดังเคยไปที่
โอเคครับพี่น้อง
เดี๋ยวมึงจะ
แต่บรรยากาศ
เอา
ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ